สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ขับรถผ่านมานะครับ ชมวิวบรรยากาศ ยามมื้อแลงเนาะ ทุ่งนาญี่ปุ่นครับพี่น้อง พอดีผ่านมาเห็นครับนี่พี่น้อง อยู่ข้างหลังนี่ครับ เป็นเส้นเป็นสายขึ้นอยู่นี่ สงสัยเลยครับนี่ ว่ามันแม่นหยังนี่พี่น้อง ว่ามันพายุงวงช้าง ก็เลยจอดรถเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งนำกันเด้อ สังเกตเบิ่งว่ามันเป็นอิหยังข้างหลังผมนี่ครับ เป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆ นี่ เอา ผมมีให้เบิ่งชัดๆครับพี่น้องครับ เบิ่งซอยกัน เนี่ย สังเกตดีๆครับ สังเกตดีๆ เนี่ย ขึ้นไปฮอดพุ้นน่ะ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ ลอง เนี่ย มันแม่นหยังล่ะครับผม นี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งซอยกัน เบิ่งเนี่ย ว่ามันพายุหมุน ขี่รถจักรยานชมวิวมาเห็นพอดีครับพี่น้องครับ น่าเหลือเชื่อพี่น้อง รถก็ผ่านไปผ่านมาอยู่ นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งซอยกันเด้อ แม่นหยังนี่ เนี่ย พู้น ลมก็บ่มีเด้พี่น้อง ลมข้างๆ เบิ่งนาเขาไฮ่นาเพิ่น ลมก็บ่มี บรรยากาศดีดีพี่น้อง เงียบสงัด แต่ว่ามีนี่ล่ะ หมุนคนลวนคนลวนคนลวนอยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ย พุ้น สงสัยพี่น้องก็เลย จอดรถลงมาเบิ่งครับพี่น้อง มาเบิ่งซอยกันมันแม่นอิหยังอะพี่น้องเอ้ย โอ้ พุ้นน่ะ เข้าขี้ฟ้าเลยปะ ข้างบนก็บ่มีหยังเลยพี่น้อง มีแต่ท้องฟ้าพุ้น ขี้ฟ้าเฮาธรรมดานี่แหละพุ้นน่ะ บ่รู้ว่าสิเป็นเหตุการณ์ใดเนาะพี่น้องเนาะ มันคือ <laughs> เป็นเรื่องที่น่าแปลกครับพี่น้องครับ ได้ถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่ง โอ้ เอาพี่น้อง ขอบคุณครับผม เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ยามค่ำยามแลงครับ นาข้าวญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ